กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเปิดราคาควายเนาะครับเนาะ ราคาควายคอกพ่อไก่นะครับเด้อ เป็นแม่สาวเนาะครับเนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่สาวพร้อมผสมเนาะครับเนาะ 2 ปีกว่าเนาะครับเนาะ สูงอยู่ที่ 133 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่สาว 2 ปีกว่า สูงอยู่ที่ 133 บวกลบเด้อครับ เบิ่งต้นโตเลยพี่น้อง ควายเชื่องๆ นะครับเด้อ จับบายได้เด้อพี่น้องเด้อ ควายเชื่องมากเลยครับ ทรงเขาเปิด เปิดอยู่เด้อพี่น้อง ทรงเขาเปิดกว้างครับผม กระดานเขาใหญ่ครับผม โครงสร้างหลังใหญ่ๆ เด้อครับเด้อ เป็นควายที่โครงสร้างหลังใหญ่ๆ ครับผม พี่น้องเบิ่งเลยครับผม เบิ่งช่วงเอิกเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงเอิกใหญ่ๆ ครับ ลงมาหากีบเท้าเนาะครับเนาะ กีบเท้า กีบเล็บงามๆ ครับพี่น้อง กีบเล็บหน้าเล็บหลังดีเด้อพี่น้องเด้อ กีบเล็บหน้าเล็บหลังดีครับ นี่นะพี่น้อง สูงอยู่ที่ 133 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นแม่สาว 2 ปีกว่าครับผม แม่สาว 2 ปีกว่าพร้อมผสมเด้อพี่น้องเด้อ สูงอยู่ที่ 133 บวกลบ เปิดกันไว้ในราคา 69,000 เด้อพี่น้อง 69,000 ต่อรองได้เด้อครับเด้อ เบิ่งพี่น้อง หาเล็มหญ้าเด้อพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งพี่น้อง ฝนหัวกะตกมามื้อนี้แหละครับผม พ่อเพิ่นก็บ่ว่างเนาะครับเนาะ บ่ว่างมาถ่ายคลิปนำ มื้อนี้เพิ่นก็ไปปลูกมันเนาะครับ คาปลูกมันครับผม เฮ็ดมันหลายแปลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยากหลายอย่างเนาะครับเนาะ คือว่าแหละครับผม ก็เลยได้มาถ่ายผู้เดียวเนาะครับเนาะ นี่เป็นแม่สาว 2 ปีกว่านะครับเด้อ สูงอยู่ที่ 133 บวกลบ เปิดกันไว้ในราคา 69,000 เด้อพี่น้อง 69,000 ต่อรองได้ครับผม ยาวพี่น้อง ยาว เป็นควายที่ยาวครับผม ยาวครับผม ถ่ายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายใหญ่ๆ หางหลายๆ เด้อครับเด้อ ถ่ายใหญ่ๆ หางหลายๆ ครับผม รับประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่กำลังมองหาใส่งบใส่เงินเนาะครับเนาะ ที่สิไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เด้อพี่น้อง ตัวนี้เลยครับพี่น้อง 69,000 ต่อรองได้ครับผม 2 ปีกว่าครับผม สูงอยู่ที่ 133 บวกลบ เป็นควายเชื่องๆ เด้อพี่น้องเด้อ จับบายได้ครับผม เบิ่งโลดครับ เบิ่งหน้าตา เชื่องเด้อพี่น้อง ครับ เบิ่งตัวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็คือสูงอยู่ที่ 133 บวกลบ เปิดกันไว้ในราคา 69,000 ครับผม แม่สาว 2 ปีกว่าเนาะครับเนาะ เบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผม บาดนี้ ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกเนาะครับเนาะ เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง สถานะเพิ่นคือรอผสมเนาะครับเนาะ เพิ่นเป็นสัดไปแล้วว่าหั่น ได้ 3-4 มื้อนี่แหละครับ ก็เลยบ่ได้ผสมไว้เนาะพี่น้อง ผู้ใดได้ไปก็เอาไปจับสัดแล้วก็ไปเลือกพ่อพันธุ์ที่พี่น้องมักแล้วนะครับผม ใส่เด้อครับเด้อ ตัวนี้สูงอยู่ที่ 135 บวกลบเด้อพี่น้อง 135 บวกลบครับผม เปิดกันไว้ในราคา 73,000 เด้อพี่น้อง 73,000 ต่อรองได้ครับผม เป็นควายเชื่องๆ คือกันเด้อพี่น้อง ควายเชื่องๆ ควายจับบายได้ครับ เชื่องครับผม จับบายได้เด้อพี่น้อง เชื่องทุกตัวอยู่นี่ครับผม ควายเชื่องๆ ครับผม เขาใหญ่เด้อพี่น้อง ทรงเขาใหญ่ ปากใหญ่ๆ ครับ เอิกใหญ่เด้อพี่น้อง กีบเล็บกีบเท้าม่นดีเด้อครับเด้อ กีบเล็บกีบเท้าใหญ่ๆ เด้อครับ กำไลหน้าหลังนะครับเด้อ สันปลาค่อ คอปลาโดนะครับเด้อพี่น้อง ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้คือสถานะคือท้องว่างเนาะครับเนาะ รอผสม เป็นสัดไปแล้ว ว่างหันว่าง 3-4 มื้อนั่นแหละครับผม บ่ได้ผสมไว้เนาะ เบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่งรถครับผม เบิ่งนมครับผม เบิ่งหางเด้อพี่น้องเด้อ ผุนหางเลยน้องลงมาพี้เด้อพี่น้อง เอา บาดนี้ ผู้ใดได้ไปก็เอาไปจับสัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายอ่างนะครับ อ่างยาวคือกันครับผม ทั้งสองโตเลย เป็นควายอ่างๆ ยาวๆ ครับ ตัวนี้ก็สูงอยู่ที่ 135 บวกลบ ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง เปิดกันไว้ในราคา 73,000 เด้อพี่น้อง มักจั่งใดก็ให้โทรมาสอบถามเบิ่งครับผม โทรมาต่อรองกันเบิ่ง หรือว่าอยากรู้หม่องใดเพิ่มเติมครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามนำ เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับเนาะ ควายดีๆ ควายงามๆ มาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งครับผม เป็นแม่สาวพร้อมผสม 2 ปีกว่าครับผม สูงอยู่ที่ 133 บวกลบ เปิดไว้ในราคา 69,000 เด้อพี่น้องตัวนี้ แม่สาว 2 ปีกว่าครับ งามเด้อพี่น้อง ตัวนี้งามงาม สุดท้ายนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ